เอาละครับผมคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวเกม ARK Survival นะครับกับ Poco x สาม Pro นะคลิปนี้ก็จะปรับให้แบบสูงสุดเลยนะจะมาดูว่ามันเล่นได้ไหมครับสำหรับ Poco x สาม Pro นะผมจะปรับไปแบบ Epic เลยนะโอเค ก็เลือกเล่นเป็นโหมด Multiplayer นะครับผมโหมดออนไลน์มีคนคอมเมนต์ไว้ให้เล่นโหมดนี้นะ จัดรูประเบียบร่างกายครับผมดูไปก็ตลกดี เดี๋ยวโอเคเข้ามาที่ ตัวเกมแล้วนะผม อยู่ดีๆก็คันแขน มันมีอะไรอยู่สลักที่แขนนะ ครับตอนนี้เราก็อยู่ในยุคของ สองหมื่น ปีที่แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นี่ก็ มีแบบมันก็ยังมีกระตุกเล็กๆบางจุดนะผม อ่า โอ้ผมก็นึกว่าเกมมันจะแบบ ยังไงวะแบบไม่ตรงปกนะผม แต่จริงๆเข้ามาในเกมภาพก็สวยนะ คือผมคิดว่าภาพในเกมมันจะไม่สวยเท่าที่เกมมันโปรโมทไงผมเลยไม่ค่อยอยากจะโหลดนะครับผม แต่โหลดมาภาพมันสวย สวยดีนะครับผมอย่างกับเกมในคอมเลยนี่มีกับไดโนเสาร์ตัวนึงครับผมดูรายละเอียด โอ้สุดยอดนะผมน่าจะแบบมาทำเกมนี้นะให้เร็วกว่านี้นะนะครับผมก็ขออภัยที่ทำช้านะผมสำหรับเกมนี้ก็คือแบบเห็นไฟเฮ้ยมันมีคนอยู่ตรงนี้ทำได้ไงเนี่ย <laughs> ทำไมไม่มีคนอยู่ตรงนี้ ตู้เซฟนะผมไม่รู้ว่ามีไว้ทำไมเราเปิดได้ไหม ลองชกไปก่อนครับผมไม่รู้ว่ามันทำยังไงนะเกมนี้ผมไม่ได้มาศึกษาอะไรก่อนเลยนะก่อนเล่นก็คือผมโหลดมาแล้วก็อัดคลิปเล่นเลยนะผม ก็ต่อยไป มันจะเปิดให้ไหมเนี่ย ก็ไม่เปิดนะดูดูภาพดิ นะผมยังลื่นไหล เคมีนก นกอีป๊อกนะครับผม เรียกนกอีป๊อกไว้ก่อนไม่รู้ว่านกชื่อมันอะไรนะ ต่อยไป ตาย เลือด นี่ <laughs> ไม่พอแล้ว ดูดิดูน้ำ ก็ ลองดำน้ำกันดูก่อน นี่โอ้มีปลาโอ้ไม่ ปลาปิรันย่า แบบเอกฮักล็อกเกอร์ ปลาไม่กล้าตีนะดูฟันมันน่ากลัว เดี๋ยวมันมาชกเอานะครับผมไม่เอา นี่ ดูดิดูปะการังไม่ใช่ปะการังนี่มัน นี่มันน่าจะเป็นสาหร่าย ดูดิดูปลาอะไรเนี่ย ปลา ซับเบอร์ตูส อะไรไม่รู้เอ้ย มันมายังไงเนี่ยตัวนี้เนี่ย นี่ครับผมก็เป็นความมหัศจรรย์ของ โลกสองล้านปีก่อนที่แล้วนะผมสองหมื่นล้านปีก็มีปลาบินได้นะ ดูดินี่อ่ะเดี๋ยวมันจะตีไป ไปตายละตาย สวยงามผมดู <laughs> นี่มีฉากตอนตาย โอ้ขดอย่างกับปลาทูเข่งเลยนะ ใช่เลยเนี่ยเหมือน ท่าเดียวกัน เก็บเนื้อนะครับผม ต่อยเก็บเนื้อ ได้ยัง ได้มาแล้วสามอันนะ นี่ ยังไงต่อ เฮ้ยมัน เฮ้ยนี่แบกได้เหรอเนี่ยนี่คือผมแบกปลาแล้วมาแล้วเหรอเนี่ย ใช่ไหมน่าจะใช่นะโอ้ดู โอ้ยปลาดิ้นปลาดิ้นโอ้ยดิ้น มันก็ดิ้นแรงเกินเนี่ยวางลำวางยังไงครับผมวางไม่เป็น หาวิธีวางก่อน <laughs> มันดิ้นเหลือเกินนะฮะ นี่วางได้แล้ว ดูดิบิดเบี้ยวไปหมดเลย ดิ้นแรงเกินนะอูดูกระดูก กระดูกหักหมดแล้วนะ ตาย ดูลำแสงอะไรที่มีเดี๋ยวดู ไดโนเสาร์ดูไดโนเสาร์ตรงนั้นด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวเดิมที่เราเห็นอยู่แล้วนะ นี่เบื่อละปล่อยมันไป เฮ้ย ไปไหน อยู่แล้ว วิ่งหนีตัวนั้นมาหรือเปล่า นี่ โอ้โห ไม่รู้ว่าเกมมันจะแบบ มันจะดีขนาดนี้นะ ดูดิตัว ตัวบักบึ้มเลย ดูแต่ก่อนโอ้ดูภาพ ถ้าเอาพวกตัวหนังสือนี้ออกได้น่าจะดีมากนะผมดูเหมือนภาพในคอมเลยนะ ดูดิทุกคน อือหือมีพื้นสั่นด้วยนะ ตัวมันน่าจะหลายตันนะผม ผมก็ไม่มีข้อมูลสำหรับตัวนี้นะแต่โอ้โหดูดิอย่าเหยียบ อย่าเหยียบกันก็พอดู เดินบนน้ำ แม่สวยจริงๆ แล้วผมทั้งภาพทั้ง รายละเอียด ผมน่าจะมา ทำเกมนี้มาตั้งนานเนาะก็เพิ่งมาเห็นเอาไปไหนแล้วรอก่อน โอ้ยเสียวหางฟาดดมตูดหนึ่งทีนี่เป็นไงอย่ายกหางบอกแค่นี้แหละ <laughs> โอ้เดินตาม มันน่าจะให้ลอด เขาเรียกว่าอะไร ลอดท้องมันได้นะเหมือนลอดท้องช้างอะเขาเรียกว่าลอดไหมวะ นั่นแหละอยากอยากทำอย่างนั้นได้อะมันคานได้ไหม ใจเย็น มันมี มีตัวนี้นะครับเหมือนตัวในโปเกมอนเลย จำชื่อไม่ได้นะเหมือนคุ้นๆแต่ก็ ไม่แน่ใจนะดูดิ นี่เป็นเต่าสมัย สองหมื่นล้านปีที่แล้วนะผมมีหนามตุ่มๆขึ้นด้วย มันน่าจะไป ต่อยทันที อ้าว มาดิมาดิรอเล่รอเล่รอเล่ เดี๋ยวลูกพี่เชื่อกูก่อน เฮ้ยตะกี้มันขี้เหรอ ไอตัวใหญ่ตะกี้มันขี้เหรอมันเหมือนมีอะไรหลุดจากตูดมาหรือเปล่าวะหรือว่าผมตาฝาด ดูดิ ดูภาพครับผม ดูดิ เกมนี้เราจะมาสำรวจกันเฉยๆก่อนนะ ดู เก็บได้นะผม บางต้นก็ต้องต่อย บางต้นก็ต้องเก็บนะครับ อย่างต้นอ่อนๆนี่น่าจะเก็บนะ ดู แต่รู้สึกอยากไปป่าทึบนะ ไม่อยากอยู่แบบนี้นะ นี่ควงขวัญ อ่ะแล้วมี เฮ้ย น่าจะมนุษย์เหมือนกันนะผม อยู่บนหลังนก น่าจะใช่นะ เหมือนเขาจะเห็นเรานะผม ยูพี่ ลงแล้ว เอ้ย โอ้ โอ้ คุยภาษาคนเป็นบอ โอ้ ต้องคุยยังไงเนี่ย ผมต้องทักทายเขายังไงเนี่ย ยูฮู มันมีเปิดไมค์ได้แล้วก็พิมพ์ได้นะ เดี๋ยวผมจะแบบ ส่งสติ๊กเกอร์ไปแล้วกัน เออ เจ้าคนใส บ้านเจ้าอยู่ใด เราติดตาม อันนี้ใช่ติดตามไหมเนี่ย วัน เราผิวปากเอา ลงมาก่อน นั่นแหละ โอ้ จะคุยยังไงเนี่ย เจ้าซื้ออีหยัง <laughs> คือผมไม่ได้เปิดไมค์นะ เปิดไมค์แล้วมันจะไม่ได้ยินเสียงนะครับผม มาทำอะไร อะไรมึง เออเออ ขอได้บอกยกตัวเนี่ย เอาแล้วบินไปแล้วผม โอ้ รอกันก่อน โอ้ เจ้าก็ได้ ทิ้งไว้อยู่ตัวคนเดียว ไม่เป็นไรเราก็ยัง ใช้ชีวิตต่อไปกันได้นะครับผม การพบปะเพื่อนอีกคนนึง ไม่เคยเจอ เฮ้ย อะไรลอยอยู่บนฟ้า เป็นไข่ เก็บได้ด้วยนะครับผม ดูก่อน อ้าว อันนี้น่าจะเป็น เป็นตัวแม่ที่มันวางไข่หรือเปล่าเนี่ย ใช่หรือเปล่า มันบินตอมหัวเรา เออ น่าจะใช่นะครับผม มันน่าจะมาตามไข่มัน อู้ มันมีระบบแบบนี้ด้วยเหรอเกมเนี่ย เออ อย่าตอม มันแหลกนะ โอ้โห แหลกเลย แหลกเลยแบบนี้ ยังไงเนี่ย เออ เดี๋ยวคืน หาไข่ก่อน คืนแม่มันก่อนครับ อยู่ตรงไหนเนี่ย เออ อยู่ตรงนี้ มันตอมนัก ตอมนัก แดกแม่งไม่ ไม่ให้แล้วมา เอาไอ้ เอ้ย มันทำไมมีไอ้ตัวนี้มาด้วย มันแหลกนะ โอ้แหลก โอ้ย โอ้ย จะตายแล้ว โอ้ย เยอะเหลือเกิน ผมว่าน่าจะต้องวิ่งลงน้ำนะ ผมว่าผมวิ่งผิดนะ วิ่งลงน้ำอาจจะช่วยได้ มึง มึงเหรอ มึงเหรอ ออกไป บอม อย่าออกไป มาตอม อย่ามาตอมนี่ นิดเดียว อีกนิดเดียวจะถึงน้ำแล้ว จะตายก่อนไหมนี่ นิดเดียวเท่านั้น จุ่มบุมบุมบุม รอดนะผมไม่รอด รอดเลย มันดำน้ำไม่ได้นะนกพวกนี้ดู โอ้บินตอมหัว แต่เราก็มีเวลาจำกัดนะเวลาอยู่ในน้ำเนี่ยก็ต้องออกไปมุดไปหายใจคือกัน ไม่เป็นไร อยู่นิ่งๆเด้อ ไม่อยากมีศัตรูคนที่สองเด้ออย่าเด้อ หายใจครับผม ดูดิอู้ตาแม่งโคตรน่ากลัวเลย พันอะไรวะเนี่ย กินกินสัตว์หรือกินเนื้อเอ้ยไม่ใช่ ไปยัง ไปแล้วนะ โอเคน่าจะไปกันหมดละ เกือบตายนะผมเลื่อนเหลือนิดเดียว ดูดิมีแสงไฟเอ้ยมีกองไฟอะไรใครก่อไว้ตรงนี้ น่าจะเป็นมนุษย์อีกคนนะครับผม แล้วมันจะก่อต่อได้ไหมเนี่ยมัน ผมทำไม่เป็นนะ มันทำยังไง เออ ไปไหนนะ โอ้ยอย่าเหยียบกองไฟ เออ ดูดิ โอเค คลิปนี้ผมว่าน่าจะมาสำรวจกันแค่นี้ ตอนนี้ก็มืดแล้วด้วย เหมาะที่จะกลับไปนอนบ้านใครบ้านมันแล้วนะครับผม ก็เอาไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับผม คลิปนี้ก็มา สำรวจให้ดูเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะ ใครอยากให้ผมทำ อะไรเกี่ยวกับเกมนี้ในคลิปหน้าก็สามารถบอกกันได้นะ ก็เอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม คลิปนี้ก็แยกย้ายกันนอนก่อนนะผม เอาไว้เจอกันใหม่ โลกหน้า สวัสดีครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดทุกอย่างให้หมดเลยนะครับผม โอเค คลิปนี้ไปจริงๆละนะ สวัสดีครับผม